อ่าสวัสดีครับ ผมอาจารย์สมศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรนะครับ เดี๋ยวจะสอนมายากลอีกชุดหนึ่ง ตัวนี้เป็นมายากลไพ่นะครับ เป็นมายากลไพ่ ก่อนอื่นนะครับ เกี่ยวกับเรื่องมายากลไพ่เนี่ยจำไว้นิดนึงนะครับว่า เราสามารถจะเสกให้มันหาได้ในพริบตาก็คือเอาไพ่วางที่ฝ่ามือ จับปึ๊บมันก็จะหายไป แต่ไปหาอยู่ที่หลังไพ่เห็นไหมครับ จับดูใหม่อีกทีนะครับ จับอย่างนี้ก่อนนะครับ เสกชับหายไป ตอนหายไปเนี่ย มันจะไปอยู่หลังไพ่ แล้วเราก็จะเสกกลับมาทีละใบก็จับอย่างนี้หนึ่งมันก็จะออกมาใบหนึ่งเห็นไหมครับสองดูใหม่ครั้งหนึ่งนะครับใจเย็นๆทำทีละใบก่อน เอานิ้ว นิ้วชี้กับนิ้วก้อยนะครับ บีบไพ่ไว้เห็นไหมครับ บีบไพ่แล้วนิ้วกลางกับนิ้วนางหลอดสอดลงมาลึกๆ แล้วก็หงายขึ้น มันก็จะหายไป หนูๆต้องฝึกนะครับ ให้นิ้ว นิ้วชี้กับนิ้วก้อยนะครับ บีบไพ่นะครับ บีบไพ่ บีบไพ่อย่างนี้นะครับ ดูนะฮะ บีบไพ่เห็นไหมครับ บีบไพ่แล้วนิ้วกลางกับนิ้วนางนะสอดเข้ามาอย่างนี้ สอดมาลึกๆ แล้วก็งัดเข้าไปนะครับ จับขึ้นมาเซกแล้วก็ปึ๊บมันก็จะไปมาจำได้ไหมครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนิ้วชี้กับนิ้วก้อย บีบทำทีละแผ่นพอนะครับ แล้วก็นิ้วกลางกับนิ้วนางสอดแล้วตวัดขึ้นมาไพ่มันก็จะหายนะครับ สนใจชุดนี้แล้วเกิดทำแล้วไม่เป็นก็เข้ามาในไลน์อาจารย์สมศักดิ์นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็สมศักดิ์เมจิก S O M S A K M A G I C สมศักดิ์เมจิกนะครับไลน์เข้ามาเลยครับ เดี๋ยวจะ add เป็นเพื่อนให้นะครับ ขอบคุณครับ